มาพี่ใส่รถเร็วๆสูงมาดูดูดู
ใส่รถซาเล้งนะลูกใส่ซาเล้งนะลูก เออ
ว่ามันหอดหอดแน่
มาพี่พี่
พ่อไม่กวาดพ่อ พ่อไม่กวาดไปใส่แล้ว
เก็บรถนะพี่
เดี๋ยวเอาใส่เนาะ
เอาพี่ เดี๋ยวปวดก่อน
สวัสดีค่ะ
เก็บขยะเร็ว
สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเปาตามติดชีวิต มิ่งมงคล วันนี้ก็เป็นวัน ที่เป็นวันเช้าที่สดใสนะคะ บรรยากาศดีที่หมู่บ้านช้างนะคะ เอ่อเด็กชาย เด็กชายมิ่งจะทำอะไร เดินไปไหนแล้ว ทำอะไรเอ่ย ทำอะไรเอ่ย อ๋อ
อ๋อพี่ถอย
ทำความสะอาดช่วยคุณตา
ถอยไป
<laughs>
ถอย
อ่ะ
ไปดิ
พ่อ พ่อว่าจะพามิ่งทำความสะอาดช่วยคุณตานะคะ
ถอยไปดินี่นะ เอา ถอยถอยไปดิเออดูมามาพี่มาพี่
ไม่รู้ว่าจะจะช่วยหรือว่าจะ อ่า <laughs> ยังไงดี <laughs> เออ เก่ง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 
ผมซอยงานได้แล้วครับ
จะเสร็จงานเร็วไหมนะคะ <laughs> เออ ไอเก็บเก็บไปใส่ เก็บเก็บเก็บใส่รถเลยซาเล้งเลย โอ้ยใส่คันไหนดีโอ้ยใส่คันไหนดี
บ่แม่นไปให้แม่
ถอยไหม
บ่แม่นไปให้แม่เอาไปให้แม่กินบ่
ถอย
ดูดูเดินไปหาแม่แตนแล้ว
ถอยไปดิ
รู้รู้อีก
ถอยไปดิมาพี่ดีๆกันเดี๋ยว
บ่ไป
มาพี่เปลี่ยนมา
เก็บใส่ขยะ
ถอยไปดิเออเนี่ย
ไปใส่ซาเล้งลูกซาเล้งซาเล้ง
ดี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 ถอย เอาดีดีถอย
มิ่ง
เข้าใจ
วิ่งแล้ว
มาพี่มาพี่
วิ่ง
เดี๋ยวไปเคอรี่แม่บ่
วิ่ง เออซาเล้งครับซาเล้งเออเก่งมากเลย เออ
เออ
ไม่รู้ว่าถูก
หาไม่อีก
วางใส่ถูกซาเล้งหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ โอ้ย คุณตาบอกสิแล้วง่ายปะเนาะ จะเสร็จเร็วไหมเนาะนะคะ
เอา
งานนี้
มา
หลานมาซอยนี่บ่แม่นสิแล้วง่ายเด้
<laughs>
ไปเอาไปไปเลยมาพี่มาพี่มาพี่
ไปใส่นอกไปใส่
มาพี่
เอาไปใส่หน้ากระเจง
ดี นี่ เอานี่เก็บเออนะเอาหามามาพี่มาพี่
อ่ะถามถามใจดูหน่อยเสร็จแล้วไหมอ่ะ
เอ้ย นี่ดิ เอา
บนหัวแล้วนั่น
เอาไปดิ
อยู่บนหัวแล้ว
เอา มาพี่มาพี่มาเปลี่ยนมาเปลี่ยนมา
อ่ะใส่ซาเล้งกลับเออ
เก็บไว้ที่นั่นถอยมา
อ่ะอ่ะเอาที่ขาดมาดีกว่าพ่อ
เอา เก็บไปดิ เอาดิ
เรามารับชมนะคะว่าจะสำเร็จไหมนะคะหญ้ากองนี้นะคะ
เอาดิ เอา หอบมา หอบมามาพี่ใส่รถเร็วๆสูงมาเร็วเร็วเร็ว
ใส่รถซาเล้งนะลูกใส่ซาเล้งนะลูกเออ
ว่าให้มันหอดหอดแน่
เอา นี่เอามันก่อน
ก็ต้องมาเก็บมันหลังอีก
โอ้ยต้องมีรางวัลด้วยนะคะโอ้ย
หอบไปดิ นี่นะเก็บดิ
เฮ็ด เฮ็ดเองเถอะค่าจ้างแพง
หอบ เอา
นี่มาเก็บกองของแม่แตนด้วยนะ
หอบดิดิ เก็บดิเก็บเออเอาเก็บดินี่นะหอบดิเอา
มิง
อืมเก็บเก็บ
ดิฮึบเอา นี่แม่หอบนี่ไงเนี่ยไปเอายังไงหน่อยเดี๋ยวเออ เออนั่นแหละเอา
แม่นมบอก
เก็บลูกเก็บ
เอา
แม่นมบอกเป็นให้ทุกอย่างแล้วนะมิง
มาเก็บมา
<laughs>
ดิดิฮึบมาฮึบ
เออเก่งคร
ถอยถอยถอยัถอยถอยถอย
บ โอ้ช่วยแรงคุณตาได้อีกแรงหนึ่งเลยนะคะโอ้ดูดูใช้งานแค่นี้โอ้ย <laughs> ต้องขออภัยพ่อแม่นะคะที่กำลังรับประทาน อยู่นะคะ
ไปเก็บยากว่าเก่าบัดนี้
ต้องมี รางวัลตลอดเวลาเลยใช่ไหมนี่เน
เอาเบิดไป
ทำไมเป็นแบบนั้นน่ะ
อีเปียก ลิงบอกไง
เออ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 จะไปไหนต่อเอาไปไหนต่อเอา
ถอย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 เอาพี่เดี๋ยวเข้าไป
จะไปช่วยฝั่งนั้นมิ่งบอก ช่วยฝั่งแม่แตนมิ่งบอกโอ้ โชว์ขาที่ห้าด้วย
เก็บแล้วก่อน
อ่ะรีบเก็บรีบเก็บเร็วเราจะได้ไปเที่ยวต่อแล้ว
เอาเอางานใดเอาเอาไปใจเอาเอาไปดิถอยถอยต้องพูด
<laughs> เก็บโซ่เก็บโซ่ เก็บโซ่ครับเก็บโซ่
เอาเอา เอา
<laughs> อยากใส่เหรอ
ใส่ใส่
<laughs>
เฮ้ยผิดอัน เอาถอยมาถอยมา
จะเสร็จไหมนี่ฮะ
เดี๋ยวเลย
ย่าตัวเองนี่
ใจสูสันนี่ก็ ถอยอย่าเฝ้าเร็วมาทำงานก่อน
จะเสร็จจะสำเร็จไหมงานนี้
เดี๋ยวน้อยเดียวเนี่ย พี่พี่
คุณนะ สิไปเข็นจะไปเข็นจะไปเข็นรถแล้ว
ทำหลายนาที
จะทำหลายหน้าที่มากเลยมิ่ง รู้งานด้วยนะคะ
พี่จะดู
แต่ไม่เสร็จสักงานนะคะ <laughs>
ถอย ไปเก็บมันนั่นถอยดิเร็วๆถอยไป เร็วๆเดี๋ยวพอไปอยู่รถแดง
โอ้ไหนเห็นไหมเห็นไหม
แดงมันจะเข้าตา
เดี๋ยว แม่งหลายไป
ถอยไป ถอยไป ถอยไปดิเออนี่หอบ หอบดิเอาหอบเออเราหอบดิ
หอบเก็บลูกเก็บเก็บเก็บ
หอบดิ
เก็บเร็ว
หอบเอาหอบดิ
เก็บเร็วเก็บเร็ว
มามา บ่ได้เก็บไว้เอาหอบดิฮึบหอบ
หอบลูกเออ โอ้ เก่งคร
ตามตามตามถอยถอัยถอยถอยถอยเดี๋ยวหอบอีกถอยก่อนถอยก่อน
บ
ถอยก่อน เดี๋ยว เดี๋ยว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 พี่พี่
พ่อไม่กวาดพ่อ พ่อไม่กวาดไปใส่แล้ว
เก็บก่อนนะพี่
เดี๋ยวเอาใส่เนาะ
เอามาพี่ เออเดี๋ยวปวดก่อน ปวดต้อมกันหน่อยก่อน มาพี่ก่อนนะพี่ก่อนอย่าพาไป เร็วๆมาพี่ ถอยมาก่อน
ไปแล้วไปแล้ว
ยังมาซอยทั้งพี่
ไปแล้วไปไหนแล้วหาแม่แล้วแม่กลับพ่อเปาใช้แรงงานผม พ่อเปาใช้แรงงานผมปะแม่
แม่สิ
ไปเล่นที่ชมไปเที่ยวได้ไหมไปละเดี๋ยวไปแล้ว
<laughs> จะไปไหนเนาะนั่น
ก็เลยว่าสิว่าหาแม่เลย แบบตาก็ลูก
มาตากันมา
กระตาของไปฝากนะโม่เร็ว ไปเที่ยวต่อ
ไปห้อง ไป พี่เมีย ไปห้องได้กับตาแล้วพร้อมแล้วไปพี่ ไปพี่
ไปน้ำมาครับแม่เดี๋ยวผมมานะแม่
ไปเที่ยว ไปห้อง โบกดิโบกแม่บ๊ายบายแม่เร็วๆ โบกดิบนสูง มือบนสูงโบกโบกดิเออโบกโบกหันมาทางพี่ โบกดิ เอ
เดี๋ยวมาพบกันใหม่นะคะแม่แม
อ มาเด้อมาเด้อพ่นายเมียนะมาเด้อแม่แม่ไปกันเด้อ
มิ่งบอก เดี๋ยวเอาขนมไปฝากน้องน้ำโมก่อนนะครับ
ไปพี่ เอาครับไปรอครับไปดิครับไปดิ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ
เออ
ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ อยากรดน้ำต้นไม้เหรอ
จะไปดึงต้นใหม่เด้อ